สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้แพรจะมาแนะนำเป็นเครื่องทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แล้วก็สบู่ตัวที่แพรใช้อยู่เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าใช้ควบคู่กันเนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะสองตัวนี้ใช้คู่กันนะคะ จะช่วยทำให้ทำความสะอาดหน้าเนี่ยได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วก็ล้ำลึกมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องล้างหน้าตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่านะคะ Dermamex Sonic Cleanser นั่นเองนะคะ หรือว่า Sonic Silicone นั่นเองนะคะ สบู่เม็ดยาหน้าวาวนะคะ หรือว่า Dermamed Soap นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่จากแบรนด์คุณหมอเลย ด้วยสารสกัดอันทรงคุณค่าจากธรรมชาตินะคะ ที่ใช้แทนสารเคมีอ่อนโยนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวหน้าบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดมากมายเลยค่ะถึง 9 ชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่น snail นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็เทอร์มารีนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยฆ่าเชื้อได้ดีค่ะสำหรับใครที่เป็นสิวเยอะๆนะคะ แล้วก็ Japanese Pepper นะคะก็จะช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองค่ะ สบู่ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผดนะคะ สิวผื่นสิวเรื้อรังนะคะ แล้วก็ผิวหน้าติดสารสเตียรอยด์หรือแม้แต่คนที่มีหลุมสิวก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ใครที่แบบว่าเป็นสิวเยอะนะคะ อยากหน้าใสหน้าเงาแบบหน้าแก้วเลยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ผิวหน้าจะเนียนฉ่ำวาวนะคะ สังเกตได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การเริ่มต้นที่ดีนะคะ ก็จะต้องเริ่มต้นมาจากการที่เราทำความสะอาดหน้าให้สะอาดอย่างล้ำลึกนะคะ ด้วยการดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างอยู่ในใบหน้าของเรานะคะ ให้ออกมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะ เพื่อไปสู่ขั้นตอนการบำรุงผิวที่ดีค่ะ เอาเป็นว่าตามมาดูแพรล้างหน้าให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ด้วยสารสกัดอันทรงคุณค่าจากธรรมชาตินะคะ ที่ใช้แทนสารเคมีอ่อนโยนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวหน้าบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดมากมายเลยค่ะ ถึง 9 ชนิดด้วยกันนะคะ ผิวหน้าจะเนียนฉ่ำวาวนะคะ สังเกตได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำความสะอาดง่ายและก็ทำความสะอาดได้ล้ำลึกกว่าเครื่องล้างทำความสะอาดทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะมีมาให้เลือกถึง 5 ระดับด้วยกันเลยนะคะ ระดับ 1-2 เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางนะคะหรือว่าตรงบริเวณรอบดวงตาที่เป็นแบบว่าบอบบางที่สุดนะคะระดับ 3 เนี่ยจะเหมาะสำหรับผิวหน้าทั่วไปเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดหน้าทั่วไปเนี่ยให้เลือกใช้ระดับ 3 และระดับ 4 ถึงระดับ 5 นะคะ เหมาะสำหรับขัดสิวเสี้ยนนั่นเองค่ะ ตรงบริเวณซอกจมูกนะคะ ปีกจมูกตรงนี้นะคะ สามารถขัดได้เลย แล้วก็ตรงบริเวณคางจะมีสิวเสี้ยนเยอะมากๆเลยค่ะ แนะนำให้กดระดับ 4 ถึงระดับ 5 สำหรับใครที่อยากมีใบหน้า V shape นะคะ แนะนำให้กดระดับ 4 ถึง 5 ได้เลยค่ะ ผิวหน้าจะเนียนฉ่ำวาวนะคะ สังเกตได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ